สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่าย อีกฟังก์ชันหนึ่งการทำงานของเจ้า Hybrid Inverter ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็คือเจ้าตัวสีดำเนี่ยนะครับ ของ Apple Green วันนี้ผมจะมาจำลองในการที่ไฟตกแล้วก็ไฟดับ อ่าผมเสียบสายพัดลมไว้แล้วนะครับ ผมจะเอาพัดลมมาจำลองก็คือดูที่สายพัดลมตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมต่อจากเครื่องมาละ เครื่องตัวสีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจำลองในการที่ไฟตกไฟดับ เพราะว่าบ้านผมมันอยู่ปลายสาย ปลายสายที่ทำให้ไฟมันตกแล้วมันดับบ่อยนะครับ แล้วเมื่อตกดับบ่อยๆมันทำให้แอร์ผมอะพังไปสองเครื่องละ แอร์หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ผมเจ๊งไปสองเครื่องแล้ว ผมก็เลยต้องมาติดตั้งไอ้เจ้าตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวตั้งจอไว้ที่ ตั้งกล้องไว้ที่หน้าจอนะครับ มาดูตอนนี้ก็คือ ช่วงเจ็ดโมงกว่าๆได้ไฟอยู่หนึ่งร้อยสิบเก้าวัตต์ สี่แอมป์กว่า เดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆก่อน อ่ะตั้งไว้ที่หน้าจอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ เริ่มทำการปล่อยโหลด ปล่อยโหลดให้มันสลับไปใช้การไฟฟ้านะครับ ดูที่หน้าจอก็คือไฟ เอ ซี เข้ามารอ แล้วก็ไฟแบตเตอรี่ ตอนนี้ผมก็คือใช้แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ ไม่ได้ใช้การไฟฟ้า แต่ผมจะ โหลดปล่อยหนักๆเพื่อให้มันสลับไปใช้การไฟฟ้านะครับ ผมตั้งตำแต่ไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเปิดโหลดไมโครเวฟนะครับ และมาดูการสลับของการไฟฟ้าที่อ่าเจ้าไฮบริดจะสลับไปใช้การไฟฟ้านะครับ เมื่อปล่อยโหลดหนักๆช่วงที่มันกระชากนะครับ เพราะไมโครเวฟพันกว่าวัตต์ ตอนนี้มี แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด โวลต์ อ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดไมโครเวฟนะครับ เอาโหลดไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มันสลับไปใช้การไฟฟ้าแล้ว ตอนนี้โหลดอยู่ที่ หก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ ตอนนี้สลับใช้การไฟฟ้าไปแล้ว ตอนนี้ผมจะ มาจำลองในการที่ อาการเหมือนไฟตกหรือว่าไฟดับนะครับ ว่ามันจะสลับไปใช้แบตเตอรี่ไหมเมื่อไฟตก
ว่าหนังสือ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาตั้งตรง หน้าพัดลมแล้วก็ ลองจำลองในการไฟตกว่าพัดลมเนี่ยมันจะหยุดหมุนไหมในช่วงที่เหมือนจำลองเหมือนไฟมันดับไปเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ขนาดปล่อยปล่อยโหลดไป ปล่อยโหลดไปหกสิบนี่คือของตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์คือสามารถรับแรงกระชากได้สามเท่านะครับไมโครเวฟกินไฟอยู่พันกว่าวัตต์แต่แบตมันไม่พอมันก็เลยสลับไปใช้การไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวมาจำลองนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมต้องขยับกล้องมาข้างล่างก่อนตรงที่พัดลม อ่ะโอเคครับผมผมตั้งกล้องละ ก็คือให้ดูที่ ฝั่ง ของอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้ใช้ การไฟฟ้าอยู่ก็คือใช้ไฟ เอ ซี และเดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมแล้วก็ จำลองในการที่ตัดไฟ เอ ซี ออกแบบ ฉับพลันเลยก็คือกระทันหันนั่นแหละดูซิว่าพัดลมมันจะหยุดหมุนไหมนะครับ อ่ะผมเปิดพัดลมไว้ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา คัทเอาท์การไฟฟ้าลงนะครับดูซิว่าพัดลมอ่ะมันจะมีการกระตุกหรือหยุดหมุนไหมนะครับนี่คือการป้องกันไฟตกไฟกระชากไฟดับ ผมจะเอาคัทเอาท์ลงละ แล้วเดี๋ยวฝั่งหน้าจอของไฟ เอ ซี จะหายไปนะครับ อ่ะ ครับผมการไฟฟ้าลงไปแล้ว เห็นที่พัดลมไหมครับ พัดลมยังทำงานได้ตามปกติ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะไม่พัง เพราะว่าไฟตอนนี้จ่ายอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ ดูที่หน้าจอนะครับ จ่ายสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่การไฟฟ้าลงไปแล้ว ปิดพัดลมก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะวูบๆดังๆอ่าตรงนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์เอาพุตออก ก็คือตอนนี้ ไม่มีไฟ เอ ซี จ่ายมันก็จะสลับใช้แบตอัตโนมัติเลย มันทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่เสียหายนะครับช่วงพวกอ่าอย่างพวกแอร์พวกอะไรเนี่ยครับมันจะป้องกันในการ ไฟมันตก อ่ะวันนี้ผมก็ มาจำลองให้ดูนะครับ ผลจากการใช้งานที่ผมใช้งานอยู่ เพราะว่าในช่วงที่เอาคณะลงปุ๊บพัดลมก็ยังทำงานได้ตามปกติ ไม่มีสะดุดเลยนะครับมันก็ทำงานแบบเรียบๆเลย นี่คือการทำให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเรา จ่ายไฟได้เสถียรนะครับไม่ไม่ตกไม่กระชาก อ่าวันนี้ผมก็นำคลิป จำลองที่ ไฟตกมาให้ดูนะครับ ครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ